ไหนครับ
ผมชื่อไอ้จงอางศึกครับ
ค่าย
ค่ายศึกพนมทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
10 วันได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิบพนมทองเลยปะ
ครับผม
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างมีนั่นตอนนี้
ครูฝึกครับ
แล้วก็เพื่อนพี่ในค่ายเยอะเนาะตอนนี้จงอางศึกอายุเท่าไหร่ละ
ครับผม 16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49 50ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคชยานะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยและรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ครับผม ก็มีศอกมีอะไร
วันนี้มาเจอคชยาวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม
ก็ต่อยตามเราไปก่อนใช่ไหมไปแก้ไขอาวุธเขาไปทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ ครับ บุรีรัมย์ครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะน็อกครับ
น็อกเลยวันนี้เลยมารังสิตเลย
ครับ ครับผม
มาครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นเปล่า
ก็นิดนึงครับ
ตอนเย็นทำตื่นเต้นนะวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่110 เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ครับผม ครับผม ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มา ขาด
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
99
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
1 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
12ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากคนสุรินทร์ฝากเป็นกำลังใจให้ คุณศึกไอ้จงอางศึกด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะไปฝากนะอ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ
ครับผม ผมครับ
โอเคขอบ